มันมาจากหนังเรื่องไอ้นี่แล้วป่ะ
ใคร พี่อะ
Jurassic World อะไรสักอย่างเนี่ยอันเนี้ย
น่าจะ
ใช่ไหมเอ็กกันใช่ไหม
เอกกันใช่
ที่เขาล่ำลือว่า
หมายถึงว่าพี่เขาสั่งหมูทอดมา ที่เขาล่ำลือ อ๋อซาลาซา
อร่อยสู้หมูทอดป้าปุ๊กได้เหรอ นี่ ดีสุดในจักรวาล
เพียงเดียวไม่ขาย
น้ำพริกป้าปุ๊กอร่อยมากนะ
มีไปก็เท่านั้นไม่มีใครได้กิน
แต่ไม่ขาย
แต่ไม่ทำ
ไม่รอเขาจัดเขาแบบ
ตอนนี้เขารวยทองอยู่เขาเลยไม่ขาย
เขารวยทองรวยเงิน อุ้ยนี่ฉันชอบแบบนี้มากเธอฉันยังรับอยู่นะถ้าใครแบบไม่ได้เอาอ่ะ เนี่ย
รบกวนเก็บใส่โหลไว้
เก็บใส่โหลไว้ แฟชั่นไปวันไหนวันเสาร์นี้ค่ะ วันเสาร์นี้นะที่บูธเลอเดสตินนะคะ
ตกใจหมด
ลูกค้าแฟชั่นนะเป็นลูกค้าที่แบบน่ารักมากอีกที่หนึ่งเลย
เออน่ารักจัง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของแฟชั่นไอแลนด์ก็ ดีมาก ป้าอะไรวะหมูทอดป้าปุ๊กยังขายเหรอคะ
ไข่นะ
แพรรี่เหรอ แพรรี่สิริธร
น่าจะแพรรี่ทั้งนั้นอะ
พ่อคือต่อของเล่นสนุกเลยคือลูกไปแล้วนะพ่อยังอยู่
อันนี้ไม่รู้อันไหน
เมฆน่าจะอันนี้
เด็กผู้ชายยุคประมาณเนี้ย
ยุค 90
90 เนี่ยโตมากับหุ่นยนต์กันดั้ม
ดราก้อนบอลแซดนะคะ
ดราก้อนบอลเซนไซย่าต่างๆก็เลยเนี่ยแหละสภาพเป็นอย่างนี้เหมือนน้องชายฉันอีกคนนึงนางโทรมาวันก่อน
เฮ้ย
จอย ทำไงดีอาร์ตซื้อของเล่นให้ลูก
พี่อาร์ต
ซื้อของเล่นให้มินโฮ ซื้อหมดไปครึ่งล้านซื้อของเล่นอะไร
ฮะ เกมเหรอ
ลูกอยากได้อะไรซื้อให้หมดเลยฉันบอกว่า ควรจะต้องหยุด
ซื้อเยอะจัง
แพรยี่ไงหมามี
<laughs>
ป้าปุ๊กอร่อยไหมมีคนถาม ร้านป้าปุ๊กรวยแล้วเลิก
อ๋ออันนี้ก็คืออันนี้น่าจะเป็นอันนี้
ไม่อันนี้ละมั้งมันแกะมาจากอันเดียวกันปะ
ไม่หายลูก
ไม่พี่ฟ้าบอกว่ามันเป็นของอันที่อัยวาถือแต่อัยวาเอาไปไว้ไหนแล้ว
อ้าวแล้วเราจะโวยวาย
หรืออันนี้ เราให้ยืนเฉย
พี่วาใจเย็นๆพี่วาดูก่อนเมื่อกี้ไดโนเสาร์ของหนูแกะออกมา
เอออันนี้มาจากไหนเนี่ยงงแล้ว
พี่วาเอาไป
แล้วเป็นตัวอะไรคะ เมื่อกี้แกะพี่วาแกะออกมาแล้วมันเป็นตัวอะไรคะ
พี่วา ไดโนเสาร์หนูไปไว้ไหนแล้วอะ ไปไหนก็ไม่รู้
คืออะไรแค่ถอยแค่เข้า
ตัวเขียวๆไอ้วาไปไหนแล้วไดโนเสาร์ตัวเขียวๆอะ
จะเข้าเหรอวะ พ่อพาพ่อพาที่จะใจเหรอ
พฤหัสที่แล้วเจอมีออยกับพ่อเจอที่ไหนเอ่ย
พ่อพาพ่อพาที่จะใจ
พี่วาไปไหนแล้วไดโนเสาร์สีเขียว
ไดโนเสาร์อะไรอ่ะ
เขาถือไปตัวเล็ก
สีอะไร อยู่รุ่นป่ะอยู่อัญญาป่ะคะ
ไหนไปดูสิคะดูหน่อย
ใช่เหรอ
พี่ฟ้ามากับตัวนี้เหรอ ไม่ใช่เหรอนี่ตัวเขียวๆคนนี้ป่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวสีชมพูนี่อันนี้
งอกแงกอ่ะไหน
ชมพูไง ไม่เจอ
อ๋ออันนี้ไว้ตั้งละมั้ง สงสัยอันนี้ไว้ตั้ง
คิดว่าเพราะว่า
ไว้ตั้งไว้ตั้ง
เหมือนมันตั้งได้เนี่ย
อืม
เนี่ยมันเหมือนมันมีวงวงอยู่ข้างใต้
นี่
ก็เลยคิดว่า
เจอแล้วไว้ตั้ง และเนี้ย
ยืนได้ด้วยตัวเองหรือเปล่า
อันนี้น่าจะยืนกับไดโนเสาร์ที่มันเป็นนกอะไปไหนเราไม่รู้ลูกมันอะ
เทอไรโนดอน
ใช่หายไปไหนแล้ว
ลูกก็ไปเล่นแล้ว เรียบร้อยหายหมด
เทอไรโนดอนอยู่ไหนคะ
โอ้อันนี้ใหญ่มากกว่าพี่
อุ้ยอันนี้อันใหญ่ชอบ
เออใช่ใช่เนี่ยที่มันอยู่บนนี่มันอยู่บนนี่พี่มันอยู่บนลูกบอลเนี่ยไม่รู้ไอ้วาไปไว้ไหน
พี่วาลูกบอลอยู่ไหน
ไม่ลูกบอลอยู่นี่แต่ว่าไอ้ตัวเนี่ยมันจะวางอยู่บนนี้
อ๋อมีข้างบนอีก
แปะอยู่บนนี้อ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ก็ขอได้ไหม
แฮ่อะไรเราอะ เธอโดน
อันนี้ละมั้ง
ใช่ ตัวนั้น
ตัวนั้นเขามากับที่
สีชมพูของอัญญา
อันนี้เขามากับ
เหรอ อันนี้ถูกแล้ว
คุณแตงบอกว่า
แต่ที่เขาแก่
ทันไลฟ์กลับไปทำงาน
เนี่ย
ใคร
ป้าปุ๊กมีคนถามว่าปีนี้ป้าปุ๊กรับเบี้ยคนชรายังคะ
คนถามคือใคร
แคยี่
ตัวนี้
อยู่ไหนแล้วที่ต้องให้อภัยยัง
อ๋อวางไว้ข้างบน
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันเป็นแม่เหล็กเนาะอ๋อ
อ๋อ
เพราะว่ามันติด
แม่เหล็ก โอ้โห เฮ้ย ตัวนี้นี่เจ๋งนะ
ตัวนี้อันนี้ของตัวนี้ของอันนี้นี่ ตัวนี้ของอันนี้
แชะ ตัวนี้ดูไม่ดูเลยไม่มีอะไรเลย
เอ้าแล้วเราไปทำตรงนั้นปะคะตรงนั้น
ตัวนี้น่ารัก เฉย ดูแบบมีอะไรอ่ะ
มีออยเอากล่องไอถุงกันชื้นไปทำอะไรต่อเสียดายทิ้งไปเอาไปใส่กล่องรองเท้าไงเธอไม่เอาไปใส่กันเหรอ เอาไปใส่ในกล่องในรองเท้า แล้วก็ตามตู้อะไรอย่างเงี้ย ตู้ลิ้นชักใส่เอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาหาแล้วมาพังแล้ว
อ๋อไม่พัง อันนี้ไม่ได้พัง อันนี้เขาทำให้มันเป็นรูอย่างนี้รูมันเป็นลายอย่างนี้ ไม่ได้พัง ให้ดูอายาสิ
ไปวิ่งดีกว่า จบแล้วนะ จบการไลฟ์แค่นี้
อุ้ยอุ้ยระวังตกระวังตก ไอ้อ้วน
ห้าโมงใจอ่ะ
ไปก่อนนะ
แต่อัญญาลง อัญญาลง ไม่ใช่อัญญาลิงแล้วอัญญาลง ไอวับก่อนเบบี
หนักไหมคะ นี่อัญญากล่อมเบบี
อย่าเพิ่งไปนะมามีกำลังจะบอกเลย
บ๊ายบายทุกคน
เดี๋ยวหลานนอนแล้วค่อยไปก็ได้เธอ
ใจอยู่
ไม่ได้ไป
อันนี้คือเห็นใครอ่ะ เห็นเธอกับอัญญานะ
ลูกเอาว่าจะยี่เย่
อัญญาถืออะไรน่ารักจัง อะไรคะลูก
โอ้ใจเขียว
ของอะไรอ่ะ ที่อัญญาถืออะไร ทำเป็นของผมอ่ะ ของดีมู่เหรอ
เอ้ย
อ๋อเหรอ
เคยดูไหมล่ะ ถ้าเธอเคยดูเธอจะรู้ว่ามันคืออะไรมันคือยา
เบาๆสิคะเดี๋ยวแตกลูก
เขาเอาไป
เบาๆเบาๆทำไงเบา
ไดโนเสาร์มันตกมันก็แตก มันมีตกอ่ะ มันก็มีรอย
โอ้บีบีบิว
ๆอาหารภูเก็ตอร่อยไหมอร่อยมาก
บิวบีบี
ร้านอะไรนะ บูลิมชาบูบูลิมใช่ไหม
เดี๋ยวส่วนนี้
ก็ดี เป็นชาบูแบบ เออดีอะแล้วเป็นมีน้ำต้มยำนะ ถ้าใครชอบกินต้มยำแนะนำร้านต้มยำเขาหม่าล่าก็ดีต้มยำเขาก็ดีต้มยำแบบต้มยำจริงๆไม่ใช่ต้มยำแบบจืด
อ๋อ อันนี้เปล่าวะที่รอบที่แล้วเราจะไปกินแล้วเราไม่ได้กิน ใช่ไหมที่ภูเก็ตอะ
ๆไม่ใช่ อะไรนะพี่วาทำอะไรเมื่อกี้พี่วาทำอะไร
กับฉันวะไอ้วะ
เมื่อกี้พี่วาทำอะไรไหนทำใหม่สิ
พี่วาทำอะไรกับปะปุ๊กชอบเลยว่ะไอ้คนที่ชอบหูฟังว่ะ
ชอบหูฟังแล้วทำไงต่อ เมื่อกี้เหมือนเขาหันไปแบบชูกูด
มันถือข้าง อ๋อไม่
ใส่ให้ไหมคะ
เก่งค่ะโอ้โหเป็นแบบนี้
มามีทำคลิปร้านอาหารภูเก็ตมาไหมทำมาค่ะ เดี๋ยวรอดูได้เลย วันเสาร์วันศุกร์นี้หนึ่งคลิปแล้วก็ศุกร์หน้าหนึ่งคลิปนะคะ ด้วยความที่แบบเราถ่าย ตลอดเวลาคลิปยาวมากออยคิดว่า EP หนึ่งน่าจะมีชั่วโมงนิด
ใช่สิวะ
ท่านี้เหรอคะ
ที่เราที่แล้วเราไปอ่ะ
ให้แบบนี้ใส่ให้ปะร้านอาหาร
มีพังงาด้วย
ๆมีภูเก็ตด้วย มีปะมีภูเก็ตกับพังงาสองที่
เหมือนจะใช่ที่ตอนนั้นเขาถามว่าจะเอาน้ำอะไรแล้วเราก็ไม่ได้กินไงมันไม่ทัน
ใส่
เมื่อครั้งที่แล้วอ่ะ
ตุ้งตุ้งตุ้งไม่นะครั้งนี้ ไม่ร้านนี้ตั้มเพิ่งแนะนำครั้งนี้เอง
เหรอ
ครั้งที่แล้วก็เหมือนเนี้ย
อืมเหมือนครั้งที่แล้วที่แบบเหมือนจะกินบุฟเฟ่ต์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วบอกว่าไม่ทันแล้วให้เลือกน้ำฉันเอาไปฝันกันอยู่เลย
เอาไปฝันเลยเหรอ อยากกินขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าบอกว่าอะไรวะ
ไปฝันเนี่ย
อืมกลับมา
คุณธัญญาบอกว่ามาพัทยากันค่ะ ถ้าพัทยาเราจะต้องไปพักที่อมารี เพราะว่าตอบโจทย์มากห้องแบบ
ตอบโจทย์ครอบครัว
อลังการคำว่าอลังการก็คือมันแบบ มันเหมาะสำหรับครอบครัวฉัน มันมีแบบสองห้องนอนมี living มีอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับลูกแล้วมันถ้ามันต้องนอนแยกกันไปไกลๆอ่ะจะรู้สึกแบบว่าไม่ได้มันต้องอยู่ใกล้ๆกัน เอาอะไรคะ
ดูทางก็รู้แล้วว่าไปทางไหน
ไก่เปรี้ยวอ่ะทำด้วยวะ
เอ็นดูป้าปุ๊กกระโดดมากค่ะ เรียกว่ากระเพื่อมดีกว่า จุใจมากค่ะ จะรอดูแล้วจะรีบปั่นวิวเป็นกำลังใจให้ลงทุกสุขเลย ขอบคุณนะคะ
อ๋อเอาไงเอา
อุ้ยอายาลิน ไม่พักเที่ยงแล้วอิ่มใจเจ้าอัญญาหญิง
เข้าไปด้วยดี
ทานข้าวไปแล้วก็ดูอัญญาไปได้นะคะ เพื่ออรรถรสเอ้ยหนูอย่าเล่นอย่างนี้ลูกเดี๋ยวมันหนีบนิ้ว ลงไปลงไปพี่วานไม่เล่นค่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวหนีบนิ้วม่วงเลยนะ
กินข้าวมา
แล้วน้อง
แต่ไปลงรูป
เออก็อร่อยดีนะ
ร้านไหน
ร้านในเดอะปาร์คบ้านอะไรไม่เอา
นั่นเนี่ยบ้านเราอยู่เนี่ย
เล่นไม่ได้ แต่ก่อนประตูนี้หนักมากนะ เดี๋ยวนี้มันหลวม
นี่ไงมาดู
เล่นบ่อย
เพื่อนเพื่อนบอกว่าไอ้ตรงนั้นน่ะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ตรงไหน
ที่แผ่นดินทรุดอะ บริหารงานโดยอิตาเลียนไทย
ไปไหนอะ
หรอ มันแบบคอซ้ำกำซัดนิดนึงนะ
ก็เพื่อนฉันก็ทำรถไฟฟ้า เดี๋ยวแต่นี่เป็นผู้
เติมอัญญาแล้วอิ่มแล้วค่ะ อัญญาจะมากมาก
ไม่ไม่สมัยเรียนประถม
อ่ะ ทุกคนมามิคิดว่าเราจะหยุดการไลฟ์กันตั้งแต่ตอนนี้ เนาะเจอกันวันเสาร์ กำลังทานข้าวดูไปด้วย อันโอ้ยอัญญาเดี๋ยวมันหนีบนิ้วลูก
พอแล้วลูก
พอแล้วเดี๋ยวมันตกรางขึ้นมานะอัญญา เออวิ่งหนีไป รอยาดมอยู่นะคะ
กระปุกละ500
ฉันน่ะได้ไปถาม งง
อันนี้ตัวอะไร ไอ้ปลาปักเป้าไหมอันเนี้ยปลาปักเป้าอ่ะภาษาอังกฤษอะไรนะ
ใช่เหรอปักเป้าอ๋อเออปักเป้า
ไหนขอมามีดูหน่อย
ปักเป้าปักเป้ามันจะยากไปหน่อยหนึ่งลูก
ไหนมามีหาให้ปลาปักเป้า ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
อันนี้อะไรคะอ่ะถามสิพี่แม่ทิพย์อันนี้อะไรคะ
แม่ทิพย์ค่ะ
ค่ะ อันนี้ตัวอะไรคะ มันน่าจะคือตัวอะไรลูกไหนลองดูสิ
กุ้ง
อ๋อกุ้งไงไม่ใช่ปูเหรอลูก
ว่าน่าจะกุ้งนะ
มันมีหูอะลูกเดี๋ยวนะ
Puffer ปลาปักเป้า
ระวังค่ะเดี๋ยวตก
อันนี้ puffer
ปู this one a crab crab นี่ this one crab
ใช่เหรอ
yes sir นี่ crab
หรอ
นี่ไงเนี่ยเพราะมันมีแค่นี้
ใหญ่คือออโตปู
octopus อีกแล้ว no นี่ไงเห็นไหมมันมี
อ๋อ
อันนี้อะไรนะคะอายา
ตามเขา
อันนี้อะไรนะคะ
นี่ไง
อายาอันนี้
ปูที่อยู่ในหอยอ่ะ
ปลากระเบน
ปลากระเบนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
ติ้งเบน
Stingray
และอันนี้คะ
ปังปะเบอร์
ปลาเป้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
ปะเบอร์
puffer
ปะ
puffer
ปะเบอร์
ไม่ต้องไปเรียนแล้วเหรอนะเราเก่งแล้วเนาะน่าอัญญาเนาะใช่ไหมคะ
ตัวสีเขียวหาย
คุณเบิร์ตบอกว่าไปได้เลยค่ะ ซื้อมาแล้วค่ะมีโอเคโทรไปจองก่อนได้ค่ะ บางวันอาจจะไม่พอโหขนาดนั้นเลยเหรอ เวลาไปซื้อคนเยอะไหม
มันไม่ใช่กุ้งใช่มันคือ crab จริงลูกมัน crab
กำเงินอะไรคะพี่ออยทองนั่งเงินใช่ เงินทองนั่งนั่นแหละ แฮร์ยี่บอกว่านั่นคือเทมปุระ
หิวหรือเปล่าเราอ่ะเซซามิ
ป้าปักเป้าคือป้าปุก
ไหนพองตัวสิ
ใช่ไม่ต้องทองตลอดเวลากูอะอุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เยอะ
น่ารักอ่ะ เอาไปติดตู้เย็นไปอายาอายาไปติดตู้เย็นไปลูก
ไปติดที่
โอเคเอาไปติดตู้เย็น
อ่ะค่อยๆลงลงดีๆก่อน ลงดีๆก่อนแล้ว ลงลงดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหยิบ อ่ะมามีเอาไว้ตรงนี้ใกล้ๆ อ่ะแล้วลงดีๆก่อน เอออ่ะเอาไปติด
Sesame Street
อ่ะอายาเอาไปติดนะอ่ะมาเอาอีกมาเอาอีก
แล้วอันนี้คือทำอะไรได้
เอออ่ะมาติดอีกเอาหยิบหยิบหยิบนี่อ่ะ
สีโหดมันเอามาจากไหนอะเดี๋ยวจะไปติดฉันน่าจะไปติดตู้เย็นที่บ้าน
น่ารักเนอะซื้อไปติด ยังจะสะสมอีก
หัวยาว
นี่ไงอยู่นี่ค่ะ
มันของญี่ปุ่น
เต็มแล้วนี่ น่ารักดีนะ อันนี้ดี อุ้ย
ใส่ดีๆค่ะลูก
เออ ฉันว่าอย่างนั้นแหละ นะโบทำถูก
อัญญาอุ้ย
ข้างไหนวะ
ใช่เขาฟังเพลงอยู่
ข้างไหนวะ
เขาฟังเพลงให้พี่เป็ดฟัง
เขาฟังเพลงอยู่เรายุ่งไม่ได้สิเขาฟังเพลงนี้อยู่ My Little Soda Pop เต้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 
อะไรนะคะลูก
Your Idol ไง อ้าวเขาฟังเพลง
เปิดเพลงก็เปิดเพลง
ฟังบ้างเหรอ ตื้อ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 
อ่ะเปิดอ่ะเปิดเปิดแล้ว
ที่แฟชั่นงานอะไรคะ เป็นออกบูธขนมเลอเดสตินค่ะ
ใครไม่สะดวกก็ซื้อออนไลน์กันได้
ใช่ใช่สามารถสั่งออนไลน์
ทุกช่องทางที่หมดเลยค่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวนี้มันบังคับเหมือนให้ส่งเร็วซะส่วนใหญ่
หรอแล้วเขาทำทันเหรอวะ
มีขี้มูกไหมไม่มีมีมานี่มา
ปกติเขาจะปิดใน
ทั้งทุกช่องทางทั้ง TikTok ทั้ง Shopee ทั้งอะไรเงี้ยแต่ในรอบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าปิดไหม
ไม่เอาไอชีไอชีไอ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
HV HV
โอ้โอ้เป็นยวงเลยเป็นยวงเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่แป๊บนึงแป๊บนึงเป็นยวงเลยลูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันโน้ตอะ
ฉันเอาอันนี้ไป
น่ารักดีวะมันน่ารักดีนะ
เอาอันนี้
ไม่พี่นุชเอาไปแล้วนี่อันยาสะพายกระเป๋า
มันเป็ดดี
นี่สะพายได้ไหมล่ะงง
คุยเรื่องการลงทุนตัดภาพมาหาหมวยอ่ะ
ไม่ได้นะ
ดูหมวยเพลินไปซะงั้น
มันเยสเออ
อ่ะ เรามาคุยเรื่องการลงทุนต่อ ดูลูกไปแล้วก็คุยกับมามีไป
การลงทุนมีความเสี่ยง
ใช่ใช่การลงทุนมีความเสี่ยง
พี่นุช
หายาดมในกระเป๋า
อยากกินนี้ใช่ไหม
เออ กินนี้ได้ไหมอีกแล้วไปให้ป้านุชแกะได้ไป
ใครสนใจก็ไปซื้อได้นะบีดังอะนี่อันนี้เป็นที่ใส่ยาดมเฉยเลย
ที่ใส่ยาดมโอ้พอดีเลยเนาะ
แต่อันนี้ดูพ่อสิลอก
นี่ที่คนถามว่าเออยังไงนะโมเป็นคนทำให้นะ
ใช่ แล้วทุกคนก็ถามว่านะโบอยากได้บ้างเลยบอกว่าอ่ะไม่ได้แล้วมันเป็นลิขสิทธิ์ของบ้านนี้
แต่ถ้าสมมติฉันทำขาย
ต้องไปหาร้านทำ
คนเนี้ยคนที่เขาเป็นเจ้าของยาดมเนี่ยเขาจะมาทำอะไรใช่ไหม
เราไม่จริงๆอ๋อเออนะถ้าเหมือนว่าเราแต่ถ้าเราทำขายเราต้องมานั่งติดเองไง
ไม่มันติดเองมันไม่เป็นไรหรอกถ้าเราจะขายแต่
ขายเป็นแบบตัวยาดมแล้วก็ให้สติกเกอร์แล้วก็ติดกันเองเงี้ยนะ
ไม่ใช่หมายความว่า
เจ้าของ
ยาดมอ่ะเขาจะหาว่าฉันอ่ะไปเอาของเขามาก๊อปปี้เลียนแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไงเข้าใจป่ะ
เรามีร้านคิดสูตรยาดมเองไหม กระปุกเราก็เปลี่ยนสีเราไม่ใช้สีนี้เราก็ใช้สีขาวสีแดงสีอะไรของเรา
หรือไม่ก็คือ
สั่งผลิตยาดมไง
อันนี้ยี่ห้ออะไรนะ
แสน
แสนกระปุกไม่ไหว
อ๋อหงไทยเหรอใช่ไหม
หรือว่าหงไทยจะมาเอ็กกับฉันไปเลยจบกันไป
พาสเทลไหมพาสเทลแต่อันนี้ของโบเป็นพาสเทลที่เป็นสีม่วงอ่ะ
พาสเทล
ที่แบมแบมเป็นพรีเซนเตอร์ล่าสุด
อ๋อนี่มันเป็นพรีเซนเตอร์หงไทยเหรอ
ไม่พาสเทล
อ๋อยี่ห้อพาสเทล
อันนี้มันแยกยังไง
กลับมาหาฉันเออดีแล้วแหละจะได้กินทีละน้อย มันอร่อยเท่าเดี๋ยวขอชิมนี้มันอร่อยเท่าที่นั่นไหม ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะทองม้วนอร่อยมาก ลองติดต่อ
เก็บได้น่ะ
อะไรนะ
สีมันสดสด
วังว่านค่ะ
อืม
เออที่ไหนนะเมื่อวานที่กินเนี่ยนะ
อ๋อใช่ข้างหน้านี้
มันก็เปียก
ไปไหนละ
ข้างหน้าแห้ง
แล้วก็ง่าย
เอาวีกินไปแล้วสิ
ง่ายเออข้างหน้า
ดีอ่ะ
กะละแมอ่ะ
อืม
กะละแม
ทำขายเฉพาะสติกเกอร์ก็ได้ค่ะหม่ามี
ไม่ยาดมเธออยากได้เป็นน้ำหรือเป็นผง
ไม่อาจจะอยากได้เป็นกระปุกแบบให้ติดได้อะไรอย่างเงี้ย
ใจออยนะเอาอยากได้เป็นบาร์มเอาไว้ทายุงกัดได้ด้วยอย่างเงี้ย
บาม
แต่ว่าบีมอ่ะอยากได้เป็นผง
ได้ดิ เอ้า
ฮะ
เพื่อนฉันอะทำ
ทำอะไร
ยาหม่อง ก่อนหน้านี้ส่ง King Power
อ๋อ
ยี่ห้ออะไร
มันนานแล้วแต่เขาไม่ได้ติดแบรนด์ติดมันติดแบรนด์เขา ทำไม
ไม่เป็นเรื่องปกติเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นอย่างนั้นเพราะว่าของ
ไม่ได้
我没有儿子，
ป้าโบก็อย่างเงี้ย มันก็ไม่ต้อง
มันขายมันทำมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
爸对
ไอพี่กงไง ไอ้กงไง
อ๋อแล้วพี่โก
แล้วเพิ่งรู้ว่ามันขาย
หมดแล้วหมดแล้ววางหมดแล้ว
ไอ้นี่ด้วย
นี่ไงลูกอันหนึ่งให้
มันไม่มีอีกเลยไม่เอาไม่เอาไม่มีอีกเลยมีอีก
แต่น้าบอกให้เพื่อนกลม
ไม่เอา
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้อัญญาใจดีจังเลยลูก
อีกแล้วว่ะ
บอกเฮ้ยเพื่อนกลม
มีอีกก็ได้ทั้งสองคนแหละลูก
พอถือ
โอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
หายใจแบบกระโดด
ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนางไอแบบตลก
ไม่เอาไม่เอา
เป็นการไอแบบสะใจ
ไอแบบกระโดด
ใครอะผู้ประกาศรางวัล
เออนะเอาไว้ติด รถเข็นได้
อ๋อหลิงออมเหรอ
อะไรอ่ะ ล่าสุดมันมีงานอะไรสักอย่างมั้งหลิงออมแฟนมีต
ออมออมออมกรณภัทรใช่ป่ะ
อืมใช่
อ๋อหลิงออม
อร่อยเลย
ขอบคุณทุกกล่องจุ่มนะคะ เดี๋ยวถ้าหาเจอจะมาเปิดใหม่ <laughs> มันเยอะมากจริงๆ จริงแล้วมันเยอะแล้วหาไม่เจอ
ถ้าเป็นยาดมอยากให้เป็นหงไทยแบบสีขาวค่ะพิมเสนน้ำ
มันจะมีแบบหงไทยแบบเป็นกลิ่นแบบเขาเรียกว่านะกลิ่นเสนก็มี แต่เป็นสีขาว
หงไทยแต่เป็นกลิ่นหงทองได้ไหมคะ
หงทองเหล้า
หงทองไม่เคยรักใคร
ของป้านุชไง ปีใหม่ให้ไง ไปเที่ยวมา
อะไร
ไอ้ป๊อปมาป๊อปปี้เขาเรียกป๊อปปี้อะไรเลย
มามีเอ็กกับแก้มบุ๋มพี่พีชสิคะเขาเพิ่งออกยาดมมาใหม่เหรอ
กาวนะ หากาวที่ติดไว้ตรงตู้อะ
ซื้อทุกอย่างที่ขายค่ะมี
กาวมันมีกาวอยู่กาว
ตอนนี้เสื้อ ที่ทำให้พ่อพี่บิ๊กยังเหลือเลยนะพยี่เหมามา
คอใหม่เหรอ เอามาร้านหนึ่งเดี๋ยวส่งให้
เออเนี่ยเดี๋ยวจัดเซ็ตแล้วก็ลดราคาเลย เนาะสามสีน่าจะเหลือประมาณ100กว่าเซ็ตอะ
หรอแค่นั้นเองเหรอ
มาอุดหนุนกัน เออ ที่แบบว่ามันจะครบสีอะนะ
จริงๆอะอยากขายให้มันจบไปเพราะว่า หนึ่งคือ ต้นทุนเนี่ยมันมาจากผู้เขาเรียกอะไรใจบุญเนาะ
สปอนเซอร์ทั้งหลาย
สปอนเซอร์ที่เขาแบบว่าก็อยากจะช่วยสมทบทุน ให้เราได้แบบมีต้นทุนในการไปผลิตเสื้อ มา
เหมือน
หารายได้ให้คุณพ่อ
เราอยู่พ่อไป
แล้วก็พอมันเหลือมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอ่ะ ก็มีส่วนหนึ่งที่เอาไป ให้กับพี่ทหาร
เสื้อที่เรา
ใช่ เอาไปให้พี่ทหาร แล้วก็ คิดว่าที่เหลือเนี่ยก็จะพยายามขายเรื่อยๆแหละ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะว่าก็อยากจะให้เงินไปถึงมือคุณพ่อให้ได้เยอะที่สุด คุณโน้ตสวัสดีค่ะ
คุณโน้ตสายศิลปะ
หงทองจะเมานะคะ คุณณัฐมนบอก ถ้าเป็นยาอ่อนนี่อ่านไปแล้ว อีใหม่จะมาแฟชั่นด้วยไหมครับ คุณพงศกร ไม่ได้ไปจ้ะ
จะจีบ
คนนี้หรือเปล่าที่บอกว่าชอบอีใหม่มาก
จะจีบน้องสาวพี่ออยเหรอคะ
เมื่อคืนแบบว่าคุณออยเป็นพรีเซนเตอร์ของโตโยต้าขับส่งเด็กๆไปโรงเรียนเป็นเรื่องเป็นราวมาก
สาธุ
สงสัยจะดูเด็กทำไมถึงไปเกี่ยวพันอะไรกับการเป็นพรีเซนเตอร์แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ
สาธุ
เรนเตอร์อะไรอะ
นะคะ
พรีเซนเตอร์โตโยต้าขับรถไปส่งลูกเป็นไงล่ะ
อย่าได้แบบที่มันมีบอกไว้ทาด้วยเนาะมันอเนกประสงค์
สาธุเลยนะพรีเซนเตอร์รถนะ
เป็นค่าเทอมน้องอ้วนด้วยมี ให้มามีมาไลฟ์ขายอีกรอบ
เล่นอะไรกันเรา
ได้